กราบสวัสดีนะครับผมพบกับลุงยิปพีวาราซีโมบายพอดแคสต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับที่เพื่อนๆ request เข้ามาให้ลุงยิปรีวิวทีมของลุงยิปเองนะครับทีมนี้ก็เป็นทีมหลักนะครับที่ลุงยิปเล่นมาแล้วก็เติมด้วยนะครับผม ไม่ใช่สายฟรีนะครับเราไปดูกันนะครับ กดไปที่แผนและตำแหน่งนะครับนี่ก็คือหน้าตาของทีมยิปนะครับชอบเล่น full ตำนานนะครับนี่คือนักเตะไอคอนนะครับระดับตำนานนะครับระดับที่สูงที่สุดในเกมแล้วนะครับ แต่ก็จะเป็นตัวราคาถูกและราคาระดับกลางๆนะครับผมจะไม่ได้สูงมากนะครับ ที่หลักหมื่น up ก็จะมีนะครับพวกปีโลนะครับฟิปลามนะครับพวกนี้นะครับ <coughs> นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับก็มีนี่นะครับจะเป็น สำรองนะครับนี่ก็จะมีนอยเออร์นะครับยีเป็น TY นะครับมีเทนนะครับมีดานิเอลเวสนะครับก็มีโมโซบวก8นะครับก็มีบวก7บวก7นะครับเป็นตัว meta ลด FP นะครับแล้วก็มีคัมมี่คาเลเกอร์นะครับไอคอนรามอส TY ติโกซิวา TY นะครับผม แล้วก็จะมี นี่นะครับเดวี่ TY นะครับ ก็มีคิมมิดนะครับเบอร์กี้โรนัลโด TY นะครับแล้วก็โอโคชาไอคอนนากาตะไอคอนบวก3นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูจัดการนักเตะนะครับผม <coughs> นี่นะครับทีมของวิฟก็จะมีวิกตอร์บาย่านะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
คุณแม่มันไม่มาที่อ๋อ
วิงแบ็กขวาก็ใช้ฮาเวียร์ซาเนตินะครับผม 20,000 ล้านนะครับนี่นะครับ
ว่าในครับ
ประมาณนี้นะครับผม โซเกมเบียนะครับยืนเซนเตอร์ฮาร์ฟฝั่งขวานะครับนี่ หมื่นล้านนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฮาร์ฟก็ฟาบิโอคันนาวาโรนะครับ กองหลังระดับบอลลองดอนะครับผมนี่ แบ็กซ้ายก็เป็นเอลซี่โคนะครับนี่นะครับผมเอลซี่โคนะครับผม กลางรับก็อมเปอร์ตีนะครับผมนี่ ก็อังเดปิโลนะครับปีโลนะครับผม ปีเลสนะครับเวียรี่ตีเซเก้นะครับลิบลามนะครับผม ลิบลามนะครับ ซัมบอตต้านะครับแฟงเดบัวกอดิโอล่านะครับนี่ครับก็มีปอเลต้ามี บีฟาเลอร์ครับเยอะแยะนะครับผมแล้วก็ มีนักเตะที่ยังไม่ได้ขายอีกนะครับนี่ก็ มีเยอะแยะนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับมีโรนัลโดนะครับเฮลิเคนนะครับ TS นะครับนี่ก็คูนะครับโอ้เยอะแยะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เงินก็เหลืออยู่ 17,000นะครับใครเห็นบ้างนะครับผมก็จะมาซื้อพวกนี้ครับเลือกไม่ถูกนะครับอยากได้หลายๆตัวครับตัวนี้ก็มีตัวลดราคานะครับเดี๋ยวเจอกัน part 2นะครับผม